ครับลำดับต่อไปเรียนเชิญเจ้าภาพได้จุดธูปเทียนบูชาคุณพระรัตนตรัยเป็นลำดับต่อไปครับ
เดินอยู่ข้างนอกลองเข้ามาใน
เจ้าภาพก็ขยับเข้ามา แค่บนนะ เดี๋ยวกัน จุดธูปเทียนเราเรียบร้อยครับ ครับลำดับต่อไปก็เรียนเชิญเจ้าภาพและก็แขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านได้ตั้งใจ กล่าวคำสมาทานศีล อิมินาสกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ กราบ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรคณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรคณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรคณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจ ฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะ สุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังภูธมังคลังวิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพภยาวินาสายะปริตังภูธมังคลัง
เอาเอาเอา ไปเก็บใส่กระเป๋าทีนี้เลยรถมันไปกิโล
สมันตาจักวาเลสุอัตราคชันตุเทวตา ส
ธัมมังมุนีราชสาสุนันตุสัพพโมคดัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเต จันตลิเควิมาเน ดีเปรัตเทจกาเมตรุวนะกะเนเคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเดวาชาลทาลวิสเม ยะคคันธพนากา ติทันตาสันติเกยังมุนิวารวจนัง สาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโรอะยัมภดันตา ธัมมสวนกาโรอะยัมภดันตา ธัมมสวนกาโร อะยัมภดันตา
อันนมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมการังกโรมาเส พุทธัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิ สรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังมาลาสนังวรันตังศิรสานามามิโลกัสนาทัญจรินายกันจาตันเตยสะเตชยสิทธิโหนโต สัพพันธรายาวินาสเมนตุ ธัมโมทัชโชโยวิยตัสสะตโต จาเสสิโลกัสวิสุทธิมา